วันนี้เราไปฝึกน้องหมาแถวทองหล่อคอนโดหรูระดับ luxury เจอน้องต้อนรับข้างล่างพอดี ขึ้นไปก็สำรวจครับว่าเราต้องแก้อะไร มีเรื่องความไม่นิ่งแล้วก็เรื่องขับถ่าย โอเค ดูพื้นที่แล้วก็ลุยกันเลย พร้อมแล้วอย่ารอช้า สอนแสดงตัวชี้นำกันเถอะครับ นี่ผมก็จัดการคนแรกเลย รอน้องหมายอมแพ้นะครับ เห็นกันตาดิ้นกับหู ค่อยๆสอนอย่าใจเย็นนะครับ อย่าใช้การกระตุกเป็นหลักนะ ไม่งั้นน้องหมาอาจบาดเจ็บได้ หลายๆคนดูเล่าไปใช้ผิดใช้ถูก โอ้โห ไม่เอานะ ไม่เอานะ ไม่รุนแรงนะ timing หรือจังหวะที่ใส่นะครับ จะทำให้น้องหมามีสติและสมาธิ การทำให้เขากลัว สมาธิและสติจะหายไปนะ เมื่อทำให้คนเจ้าของดูแล้วครับ เราก็มาปรับเปลี่ยนเรื่องการใช้ชีวิต การสื่อสารที่ถูกต้องของการใช้ชีวิตจะทำให้น้องหมามีสติและการยอมรับมากขึ้นสำหรับสายพันธุ์ Bully การทำให้กลัวไม่ใช่ทางออก เพราะเขาเลิกกลัวก็ดื้อเลย ตาสอนคุณเจ้าของนะครับ แสดงตัวและชี้นำเพื่อให้น้องหมาเห็นภาพว่าแม่เปลี่ยนไปแล้ว การที่น้องหมาคิดตามทัน น้องหมาจะมีนิ่งแบบมีสตินะครับ อยากได้ก็ลงมือทำ ผมเชื่อว่าทุกบ้านน่ะก็ไม่อยากเหนื่อย แต่ถ้าไม่เหนื่อยน้องหมาก็ไม่เห็นภาพครับ recall เป็นเรื่องสำคัญเพราะธรรมดาน้องหมาจะเรียกและไม่ค่อยมา คุณเจ้าของจบไปต่อมาก็พี่แม่บ้านครับ บ้านนี้พี่แม่บ้านมีส่วนสำคัญมาก เพราะว่าต้องดูน้องหมาเป็นหลักนะครับ ถ้าพี่แม่บ้านทำไม่เป็นน้องหมาไม่เชื่อถือ ก็จะซนเหมือนเดิมครับ จังหวะที่พี่แม่บ้านจะทำเนี่ยสำคัญมากครับ
Bad boys, what you gonna do?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก คาเรน เพลเยอร์ อะคาเดมี่